สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Holidear กันอีกแล้วนะคะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holidear นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดียพูดเลยค่ะว่าเดียหิวมากๆคือจะกินคนได้แล้วค่ะ <laughs> ไอ้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นช่วงใหม่ของช่องเดียซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่า
มากินมา เปิดตำนานแล้วก็ปิดแต่คลิปเดียว
เปิดใช่เปิดอะไรก็ปิดเลยเพราะว่าไม่มีใครดู
เออ
ก็คือจะเป็นช่วงของชวนเพื่อนชิมซึ่งวันนี้นะคะก็มีเพื่อนมาช่วยเดียชิมด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้มาช่วยกันคอมเมนต์เนาะก็คือจะเป็นมุมคนเดิมเพิ่มเติมก็คือ
ชิม หิว
อ๋อหิว <laughs> โอเคเหมือนกันก็สำหรับช่วงชวนเพื่อนชิมเนี่ยนะคะก็จะมาชวนเพื่อนกินของอร่อยๆกันอะไรที่เขาว่าดีอะไรที่เขาว่าเด็ดเนี่ยเราก็จะมาลองกินกันเนาะเราจะมาในคอนเซปต์เมนูที่แบบง่ายมากๆคือไม่ต้องเข้าครัวเลย
เพราะฉะนั้นมันคืออะไรครับ
นั่นก็คือ <laughs> ส่งมาแบบนี้เลยเหรอ นั่นก็คือเมนูข้าวคลุกน้ำพริกนะคะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกินกันอย่างแน่นอนคนที่ทำอาหารไม่เป็นคนที่อยู่หอพักหรือคนที่แบบต้องการเวลาที่เร่งรีบอะก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะเราก็เลยแบบรังสรรค์พวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาจากเซเว่นหมดเลยแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเซเว่นอะก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะทุกคนแต่เราเห็นว่ามันเป็นเมนูที่แบบทำง่ายๆแล้วหลายๆคนเนี่ยไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็มาทำตามกันได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาจากเซเว่นทั้งหมดเลยนะคะโดยน้ำพริกในวันนี้นะคะทุกคนเดียไปเห็นใน Shopee มาซึ่งมันน่ากินมากๆนั่นก็คือจากแบรนด์ทานคำหนึ่งพูดกับมุมอยู่เลยว่าแบบแบรนด์นี้ดูน่ากินมากเลยเนาะทางแบรนด์อะทุกคนเขาจะมีทั้งหมด3น้ำพริกด้วยกันก็คือจะมีน้ำพริกไข่ปูปลาเค็มกลมกล่อมนะคะแล้วก็กุ้งฮิปเขากะปิก็เดี๋ยวมากินทั้งหมด3รสชาติด้วยกันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอเราชิมเสร็จใช่ปะเราก็มาทำเมนูข้าวคลุกกันดีกว่าถ้าเราเอาน้ำพริกไปคลุกข้าวแบบต่างๆเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไปลองคลุกข้าวในเมนูที่เดียรังสรรค์มาในวันนี้นะคะเราจะมีวิธีการรับประทานถ้าจะให้แบบอร่อยแบบเด็ดดวงเลยเนี่ยก็คือจะต้องเอาน้ำพริกกลับไปแช่ตู้เย็นก่อนหลังจากที่เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วปุ๊บใช่ไหมเวลาที่เราจะรับประทานนะเราก็เขย่าเขย่ามันซะหน่อยค่ะแล้วก็ราดกับข้าวร้อนๆแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยตอนนี้ก็เลยเอาน้ำพริกไปแช่ตู้เย็นอยู่ก็เดี๋ยวเราไปเอาน้ำพริกกันมุ้มมาไปเอา
ใช่ ได้
<laughs> ปะ มาแล้
มาแล้
ว
วชิบ
คือมันจะมีเป็นแบบไซส์เล็กก็คือจะเป็นไซส์150กรัมนะแล้วก็ไซส์ใหญ่อันเนี้ยก็จะเป็นไซส์230กรัมนะคะแล้วก็มีเป็นแบบซองสำหรับแบบ feel แบบคนพกพาไปแคมป์ไปอะไรก็คือพกแค่ซองแบบเนี้ยก็คือจบเลยไม่ต้องไปพกกระปุกนะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์แบบ50กรัมก็ยังไงใครอยากลองกินใครอยากลองชิมก็ลองไปเลือกแพ็คไซส์กันดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมน้ำพริกไข่ปูกันเลยดีกว่าดูใน Shopee ใช่ปะเขาบอกว่าตัวน้ำพริกไข่ปูอันเนี้ยเขามาจากของดังเมืองตราดก็ตัววัตถุดิบของเนื้อปูอ่ะเขาเป็นแบบเนื้อปูฮะ <laughs> เขาจะทำมาจากไข่ปูม้านะ
หุยกลิ่นดีอ่ะ
เฮ้ยหอมจริงกลิ่นดีมาก
หอม
หอมน่ากินแล้วอะลองมาชิมกันดีกว่าไหมมาตัวเนื้อไข่ปูอะเขาเน้นๆมากเลยนะไข่ปูคือแบบมาทุกเม็ดจริงๆอะ
อืม อ่ะ อืม
น่ากินมากอะ
อืม
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยอ่ะอย่างแรกเลยอ่ะไข่ปูอ่ะชัดมากเลยอ่ะ
ชัดมากจริง
แล้วมันเป็นแบบเป็นก้อนๆเลยเนาะ
แล้วคือสิ่งที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะมันมีครบทุกรสจริงๆอ่ะมันจะเป็น feel แบบเปรี้ยวนำแล้วก็จะมีแบบเค็มหวานเผ็ดคือปกติเวลาไปกินน้ำพริกไข่ปูตามร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็น
อืม
feel รสชาติที่ออกแนวแบบมันๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเวลากินไปเรื่อยๆอ่ะมันจะแอบเลี่ยนแต่อันเนี้ยพอมันมีความเปรี้ยวตัดเหมือนคล้ายๆซีฟู้ดอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ยมันกินได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนาะเราไปทำเมนูแรกกันเลยเดี๋ยวเนาะเออเดี๋ยวหมดก่อน
เริ่มเลยเหรออร่อยอ่ะ
พอแล้ว
<laughs> สำหรับวัตถุดิบเมนูข้าวคลุกอันแรกนะคะทุกคนก็คือจะเป็นข้าวสวยเนาะไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกไข่ปูผักสดแค่นั้นเลยนะคะ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะมุมกินกับผักโคตรดีอ่ะ
ดีรู้ดีมากอ่ะแล้วปกติเขาเป็นคนไม่ชอบกินผักนะ ก็แต่ว่ากินอย่างนี้อร่อยว่ะ
แค่คุณมีข้าวกับน้ำพริกจบเลยอร่อยแล้วถ้าไข่อ่ะกินได้ทุกอย่างเลยเนาะไข่ต้มไข่ยางมะตูมไข่ออนเซนหรือไข่เจียวอ่ะเข้าแล้วคนดูสิ
อืม แป๊บเดียว
จะหมดแล้วอ่ะแล้วเราต้องกินกันอีก9เมนูอ่ะ
ไม่ได้เวอร์นะทุกคนอันนี้จริงๆ
โอ้
ชอบอ่ะ
ไปเมนูที่2กันเลยดีกว่าอันนี้เรามาทำเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะข้าวสวยเหมือนเดิมนะน้ำพริกไข่ปูเหมือนเดิมค่ะมีข้าวโพดหวานมีสาหร่ายปูอัด ทุกเมนูที่เรารังสรรค์มาในวันนี้เกิดจากจินตนาการมันน่าจะเข้ามาลองกินดูถ้าสมมติว่ามันเข้าทุกอย่างนี่แสดงว่าน้ำพริกของเขานี่คือกินอะไรกับอะไรก็ได้เลยนะ
อืม อร่อยเนาะ
เอาจริงปะกินแล้วแบบโอ้ยดี สไตล์ญี่ปุ่นไงลองกินกับวาซาบิกันอันนี้คือดีมากเลยอ่ะอันเมื่อกี้ก็อร่อยแล้วอันนี้ก็อร่อยอีกอ่ะนิดเดียวพอนิดเดียวพอเดี๋ยวขึ้นจมูกอ่ะ
<laughs> อืม ก่อนมาถ่ายตรงเนี้ยเราก็มีกินข้าวเช้าไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ความอร่อยมันหยุดไม่ได้จริงๆตัวต้องใส่โชยุ
อืม
ดีว่ะ
โอ้ยดีอ่ะโอ้ยแบบยิ่งนัวเลยอ่ะ
ต่อเมนูที่3เลยไหม
ได้
มาเริ่มคลุกเมนูที่3กันดีกว่าค่ะจะเป็นสไตล์แบบว่าเกาหลีวัตถุดิบนะคะก็คือจะมีข้าวสวยเหมือนเดิมนะคะมีน้ำพริกไข่ปูค่ะมีกิมจินะคะมียำสาหร่ายมียำแมงกะพรุนนะคะ
อืม
โมชิโซโย
เมนูเนี้ยถือว่าผิดคาดเขามากที่สุดแล้ว
ทำไมอ่ะ
คิดว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากันแต่มันเข้ากันนะ
พอมันมีเนื้อสัมผัสของพวกแบบยำสาหร่ายอ่ะกับแมงกะพรุนเข้าไปด้วยอ่ะมันเข้ากับไข่ปูแบบแปลกประหลาดเหมือนกันเนาะ
อืม มันช่วย ใช่เหมือนแบบรสชาติจากทะเลอะ อืม
กระปุกที่3จะหมดแล้วอ่ะ
ไหนบอกเผื่อท้องไง
อันนี้ดี
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมันจะหมดอยู่แล้วให้มันไม่หมดเลย
จะบอกว่าเดี๋ยวข้าวคลุกอันต่อไปอ่ะเป็นอะไรที่แบบจินตนาการรสชาติไม่ได้เลยทุกคนอันเนี้ยเดียได้ไอเดียมาจากว่าใน
อืม
TikTok อ่ะเขาฮิตมากเลยเอาข้าวใช่ป่ะมาคลุกกับผักขมอบชีสด้วยมุมแต่ว่าวันเนี้ยเราก็ยังไม่เคยกินเมนู
อืม
original เขานะแต่เดี๋ยววันเนี้ยเราจะลองใส่ไข่ปูเข้าไปแล้วมาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่ามันคือแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะคือคนละทาง
มัน แล้วคนละชาติอ่ะ
คนละชาติมารวมตัวกันอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
อืม
มาลองชิมเมนูที่รู้สึกว่า
เหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้
<laughs> มันน่าจะต้องแยกทางกันหรือเปล่า <laughs> ต้องมาลองกันดูเนาะ มันก็เป็นเมนูที่แบบหาทำอันนึงที่รู้สึกว่าก็กินได้
ก็กินได้
ถ้าอยากลองกินก็ได้
ก็ได้
แต่ถ้าจะไม่กินก็ได้
ก็ได้
<laughs> ถ้าเรากินข้าวกับผักโขมชีสอะเราน่าจะเลี่ยนแต่การที่มันมีน้ำพริกไข่ปูมันตัดเลี่ยนได้ดี กินไปกินมาก็จะหมดอยู่นะสำหรับน้ำพริกไข่ปูเอาประมาณ4เมนูให้ดูละกันเนาะก็เดี๋ยวมาชิมตัวปลาเค็มกลมกล่อมกันนะคะมาแกะเลยดีกว่า
จะได้ไม่ซิบราก็เลย
หุยกลิ่นดีมากเลยอะกลิ่นไม่ได้เป็นแบบที่คิดเลยอะ
ดีอ่ะ ไม่ได้เหม็นเนาะ
มันไม่เหม็นเลยอะหอมจริง
อืม
เป็นกลิ่นที่ดีมากหุยคือ texture เขาอะมันจะเป็นเหมือนเนื้อปลาป่นๆเลยอะเข้มข้นมาก
อร่อยเนาะ
อร่อยว่ะจะได้3รสคือเค็มหวานเผ็ดมันเป็นความเค็มที่แบบกลมกล่อมอะมันไม่ได้แบบเค็มโดดจัดอะ
ที่สำคัญเลยอ่ะคือมันไม่ได้เหม็นเค็มอ่ะ
ไม่เหม็นเลยเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปลองทำเมนูข้าวคลุกกันดีกว่าอันแรกคือ basic ง่ายมากๆนะคะทุกคนวัตถุดิบก็คือมีแค่ข้าวไข่น้ำพริกปลาเค็มกลมกล่อมนะคะแล้วก็แก้มด้วยผักสดเหมือนเดิมเลย
อืม
ดีปะ
อืมอร่อย
รู้สึกว่ารสชาติมันนัวทุกรสอะ
อืม
คือมันไม่ได้เค็มอย่างเดียวอะแต่มันจะมีความแบบหวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆคือทุกอย่างมันลงตัว
อืม มันนัวดีว่ะ
นัวเนาะดีเลยเนาะเขากินกับไข่อะ
อืม ไข่แดงไข่ต้มยำมะตูมอ่ะ
เมนูนี้คือผิดคาดมากจริง
หมูแบบเยิ้มๆเลยอ่ะ
มุม อันนี้น่ากินจริงว่ะ
ชิมไหมล่ะ
ก็ได้
โอ้โหย
แต่ถ้าใครอยากให้มันมีความแบบเผ็ดนิดนึงหรืออะไรแบบเนี้ยมันต้องมีพวกพริก
นี่ไง เดี๋ยวเราจะไปสู่เมนูที่สองให้
ซึ่งเมนูที่2ก็คือจะเป็น feel แบบนี้เลยทุกคนแต่เราแค่จะแบบทำเป็น feel เหมือนยำข้าวสวยนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาเค็มกลมกล่อมก็หอมแดงมะนาวแล้วก็พริกสด
เป็นไง
บ้าอร่อยกว่าตัว
โห
ดีปะ
ดีต้องหมดแล้วแหละอันเนี้ย
พอมันเพิ่มความ <laughs> เขากินน้ำเลยพอมันเพิ่มความนัวของความเผ็ดแล้วก็ความหอมของหอมแดงอ่ะแล้วมันเข้าโคตรเลยอ่ะแล้วมีมะนาวเปรี้ยวๆบีบเข้ามา
อืม มันนัวมากอ่ะ
มันนัวแบบกลมกล่อมทุกรสจริงๆว่ะดีแบบไม่เกรงใจใคร
ฮะ
ฮะ เมนูเนี้ยเขาคิดมาแล้ว
อืม
คือก่อนหน้านี้ที่เรากินอ่ะมันก็อร่อยแล้วนะ
แล้วก่อนหน้านั้นไม่หมดเหรอ
ก็หมดเหมือนกัน
ก็หมด
<laughs> สงสัยเมนูนี้คือต้องทำบ่อยๆ โอเคเราไปต่ออีกข้าวคลุกนึงกันดีกว่ามุมก็คือยังเป็นปลากลมกล่อมอยู่แต่ว่าเดี๋ยวลองไป create อีกสักหนึ่งเมนูแล้วกันนะคะสำหรับเมนูต่อไปนะคะทุกคนวัตถุดิบง่ายๆเหมือนเดิมนะคะจะมีข้าวสวยมีน้ำพริกปลาเค็มกลมกล่อมนะคะมีไข่ตุ๋นมีหอมเจียวแล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะ
อืม
ดีปะ
ดีมากอ่ะ โหแบบ ทุก reaction ของเราอ่ะไม่มีอันไหน fake ทั้งนั้นนะอร่อยก็อร่อย
แล้วถ้าไม่อร่อยอ่ะไม่อร่อยก็อร่อย
ไม่อร่อยก็ ไม่อร่อย ไม่
<laughs> บ้าพูดไป
ไม่อร่อยเราจะนิ่งๆ เราก็จะไม่พูด แต่ตอนนี้มันอร่อยไงใช่ไหมเออนั่นแต่กินมามันอร่อยหมดเลยเนาะ
<laughs> จริงๆ
ประทับใจ
โอ้อร่อยอ่ะ
วันนี้เราสองคนกินเยอะมาก <laughs> นี่ชามที่เท่าไหร่แล้ว
7 จะกินต่ออีกเหรอเดี๋ยวเราค่อยไปกินหลังไมค์ก็ได้
อร่อย โอเคโอเค
เพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาแล้วมันจะท้องฟ้ามืดแล้วเดี๋ยวเรามาต่ออีกน้ำพริกกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะก็คือจะเป็นน้ำพริกนี่โรยกุ้งฮิปเขากะปิอ๋อไม่มีใครขัดอะมุมรู้จักกุ้งฮิปปะ
พอ ผมรู้จัก คือเป็นแค่คำที่เขาตั้งเฉยๆเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันแรปโยได้กุ้งฮิปฮอปโยโย
เก็บความรู้กันสักหน่อยดีกว่านะคะสำหรับคำว่ากุ้งฮิปนะคะสำหรับกุ้งฮิปเนี่ยนะคะเขาจะเป็นวิธีการถนอมอาหารของชาวภาคตะวันออกค่ะโดยการนำเอากุ้งทั้งตัวนะคะไปเคี่ยวกับน้ำแล้วก็น้ำตาลจนผิวของกุ้งมันวาวนะคะก็จะได้เป็นเมนูกุ้งต้มเค็มน้ำตาลจ้า
กลิ่นที่คุ้นเคยน้ำปลาหวานแต่อันนี้มันจะเป็นน้ำกุ้งหวานไอ้
น้ำปลาหวาน
อะไรวะ
เอ๊ะตัวเบลอเลย
ตัวเบลเลอร์จริงอันนี้มันคือกุ้งแห้งนะตัว
กุ้งแห้ง
แต่มันเป็นกุ้งแห้งที่แบบชิ้นใหญ่มาก
อืม
รสชาติที่คุ้นเคย
อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปไหน
ต้องอันนี้เลยอ่ะ อันนี้เลยอ่ะ
เคยจริงปะไม่ต้องคลุกข้าว
ไม่ต้องหุงข้าว
จิ้มมะม่วงกินได้เลยแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะทุกคนคือรสชาติอ่ะมันจะไปทางแบบเค็มนิดๆหวานแล้วก็เผ็ดหน่อยๆคือมะม่วงต้องมา
หวาน อืม
วัตถุดิบก็คือเป็นแบบเอามาคลุกกับข้าวปกติเลยนะคะแล้วก็กินกับไข่ต้มแล้วก็ผักสดเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อืม อืม
กุ้งดี
อร่อยว่ะโหกุ้งมันเยอะเนาะ
กุ้งมันเยอะจริง
ทีนี้มีตั้งสี่ห้าตัวแล้วเนี่ย
จริงนี่คือแค่แบบตักแบบไม่คิดนะ
อืมอืม
มีปะ
enjoy แล้ว enjoy แล้ว
หอมปากหอมคอ ว่าเราจะต้องไปต่ออีกหนึ่งเมนูนะคะทุกคนข้าวสวยนะคะมีกุ้งฮิปเขากะปิค่ะมีหมูคุฝุ่นมีมะม่วงแล้วก็หอมแดงจ้ะ
อืม
ดีเนาะจะหมดอีกแล้วเหรอ
นั่งกินตั้งแต่เช้ายังไม่หยุดเลย
ด้วยความที่น้ำพริกของแบรนด์ทานคำนึงอ่ะเขามีรสชาติถ้ามาผสมผสานเข้าด้วยกันทั้ง3น้ำพริกอ่ะเฮ้ยมันน่าจะอร่อยตัวไข่ปูอ่ะมันจะออกแนวไปทางเผ็ดเปรี้ยวส่วนไอตัวน้ำพริกปลาเค็มกลมกล่อมอ่ะมันจะออกแนวไปทางเค็มส่วนไอตัวน้ำพริกกุ้งทิพย์เนี่ยมันจะออกแนวไปทางหวานเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผสมกันอ่ะ
อืม เค็ม อืม
ได้ความ
ได้ความแบบ อูมามิ ทำไมมันช้าขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยน่าจะเข้ามาลองกันเลยไหมอ่ะไป
อืม ไป
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อืม เออ
ว่าเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเขาว่านะเขารู้สึกว่าแบรนด์นะคิดมาแล้วเราก็ไม่ได้อ่านประวัติความเป็นมาของแบรนด์หรืออะไรนะแต่เรารู้สึกว่าทางแบรนด์น่าจะคิดมาว่าน้ำพริก3อันเนี้ยมันต้องเป็นน้ำพริกที่แบบรสชาติไปคนละทางกันอะ
มัน ใช่ใช่ใช่
เพื่อที่ว่าเวลามันมากินรวมกันมันจะได้แบบได้ทุกรสชาติอะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับเมนูข้าวคลุกที่เรารังสรรค์มาให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครเนี่ยนะคะ ที่สนใจแบรนด์น้ำพริกทานคำนึงเนี่ยนะคะเขามีขายทั้งใน Shopee แล้วก็ใน Lazada ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เซเว่นด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเหมือนเซเว่นอ่ะมีแค่บางสาขาเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเดียจะติดพวกรายละเอียดเอาไว้ให้เนอะว่าถ้าใครสนใจไปซื้อที่เซเว่นเนี่ยมันมีที่สาขาไหนบ้างถ้าใครอยากจะให้เดียชิมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ คืออย่าพูดว่าชิมละกันต้องพูดว่า
อืม
กินสิก่อนจากกันไปนะคะ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เดียไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า เย้ ยา
ก็สำหรับช่วงเชิญเพื่อนชิมเนี่ยนะคะ
ชวนเพื่อนชิม
ก็สำหรับช่วงเชิญเพื่อนชิมเนี่ยนะคะ ก็
ชวนเพื่อนชิม
<laughs> แล้วพี่เขาพูดว่าอะไร
เชิญเชิญเพื่อนชิมชวนเพื่อนชิม
อ้อยก็สำหรับชวนเพื่อนชิมเนาะ ก็สำหรับช่วงเชิญเพื่อนชิมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น
ชวนเพื่อนชิม
ก็ไม่ยอมพูดชวนไม่เหรอ
เชิญ
เอาอีกแล้วเหรอกู เอาใหม่ก็สำหรับช่วงเชิญเพื่อนเอ้ยเอาใหม่ก็สำหรับช่วงเชิญเอ้ยก็สำหรับช่วงเชิญเพื่อนชิมมุมพูดดีกว่า
แล้วก็สำหรับช่วงชวนเพื่อนชิมนะครับวันนี้เป็นชั้นอะไร
<laughs>